สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับวันนี้ผมยังคงอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษที่ต้องบอกว่าแขกรับเชิญพิเศษเพราะผมเชื่อว่าเรื่องราวที่จะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆครับชีวิตของคนหนึ่งคนกว่าจะประสบความสำเร็จได้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับเฉกเช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเรากว่าจะมีวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับผมกำลังกล่าวถึงชีวิตของท่านผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณชัชวัชร์ ทวยหาญศักดิ์ทวีแขกรับเชิญของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เรียกพี่วิทย์ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเรียกพี่วิทย์มาโดยตลอดจะเรียกคุณชัชวัฒน์นี่รู้สึกว่าไม่ถนัดปากนะครับ
ครับผม
พี่วิทย์เป็นนักธุรกิจของ Giffarine คนหนึ่งที่ผมเนี่ยชื่นชมมากเพราะเนื่องจากว่าผมสังเกตดูว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น
ครับ ครับ
มีความอดทนที่สำคัญก็คือมีแนวทางการทำงานภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจนแต่กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยเรื่องราวชีวิตของพี่วิทย์เนี่ยก็เป็นสตอรี่หรือเป็นตำนานอย่างหนึ่งที่อยากจะคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับพี่วิทย์ช่วยเล่าเรื่องราวสมัยเป็นเด็กๆให้ฟังนิดนึงว่าพื้นฐานหรือพื้นเพครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับในสมัยที่เป็นเด็กครับ
ครับ ครับ คือเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
เกิดที่กรุงเทพนะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ทางฝั่งธนนะ
ครับ
มาตลอดแล้วก็ชีวิตตอนเด็กๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะราบเรียบไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะว่าอยู่ในครอบครัวที่ดูเหมือนมีอันจะกิน
ครับ
คือคุณพ่อเนี่ยทำกิจการส่วนตัว
ครับ
นะครับตอนเกิดมาก็รู้สึกแล้วว่าเราเป็นลูกเถ้าแก่
ครับ
นะคือคุณพ่อทำกิจการที่เกี่ยวกับ สมัยก่อนนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์ในครัวเนี่ยก็จะชอบเป็นเป็นอลูมิเนียม
ครับ ครับ
อย่างปิ่นโตเป็นกระทะเป็นหม้อแม้กระทั่งช้อนเนี่ยคุณพ่อเป็นเป็นผู้ผลิต
ครับ ครับ
ทำอุตสาหกรรมเล็กๆนะครับ
ครับ
ก็มีความสุขดีคุณพ่อคุณแม่ก็ทำกิจการมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ช่วงเด็กๆเนี่ยก็เหมือนเด็กปกติ ก็ได้เรียนหนังสือนะฮะตอนที่ประถมก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะย่านฝั่งธนก็มีความสุขดีครับจนจบประถมศึกษาก็สอบติดเข้าไปเรียนเรียนเรียนโรงเรียนในวัดนวลนรดิศ
ครับ ครับ ครับ
นะซึ่งอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับแล้วเราก็ ชีวิตเหมือนก็ไม่มีอะไร
ครับ
ก็มีรถยนต์ส่วนตัวนะมีรถไปรับไปส่ง
ครับ
นะฮะค่อนข้างจะมีความสุขดีนะครับ
อืมครับ
แต่ในช่วงจังหวะหนึ่งนะฮะมันก็เกิดวิกฤตขึ้นได้
ครับ
คือจริงๆแล้วผมขออนุญาตเล่าย้อนไปนิดนึงคือผมเป็นลูกคนที่แปด
อืม
นะคนที่แปดจากครอบครัวทั้งหมดแปด แปดคนนะพี่น้องทั้งหมดนะครับ
ครับโอ้คุณพ่อคุณแม่ถือเป็นครอบครัวใหญ่นะมีมีมีลูกหลายคน
ครอบครัวใหญ่ มีครอบแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มีความรับผิดชอบดูแลครอบครัวดีมาก
ครับ ครับ
กิจการของคุณพ่อที่ทำก็มีคนงานต้องรับผิดชอบเป็นร้อย
ครับ
นะเราก็ก็อยู่กันแบบ
ตอนนั้นกิจการที่ทำโทษนะฮะเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอ่าเป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนนะ
อะไรฮะ เครื่องใช้อุปกรณ์ในครัวเรือน
อ่าอย่างเช่นอ่าเป็นพวกปิ่นโตเป็นพวกถ้วยชานชามเพราะเราเป็นเป็นโรงงานปั๊มอลูมิเนียม
ครับ ครับ
นะแล้วเราก็อยู่กับกิจการอย่างนี้มาแต่ตัวเองมีความรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเท่าไหร่เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มีภารกิจเยอะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ท่านก็ต้องเดินทางบ่อยนะฮะแล้วเราก็ต้องอยู่กับพี่เลี้ยงบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แต่ก็ดูเหมือนไม่มี ไม่มีอะไรในกอไผ่
ครับ
น่าจะมีความสุข
ครับ
นะฮะช่วงที่เรียนหนังสือนะครับก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเก่ง
ครับ
เอาเป็นว่าเหมือนเด็กปกติธรรมดาเลยครับ
ครับ
ก็จบกลางช่วงที่กำลังจะจบชั้นมัธยมปีที่สามนะฮะชั้นมสามเนี่ยช่วงหนึ่งเกิดวิกฤตกับครอบครัวหรือที่เราก็ไม่รู้ตัวคือคุณพ่อคุณแม่มักจะไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟัง
อืม
ในความเป็นลูกคนเล็ก นะฮะแล้วก็วิกฤตครั้งนั้นก็คือหมายถึงว่ากิจการที่ทำอยู่เนี่ย
ฮะ
มันเกิดความเสียหาย
ครับ
นะฮะก็เรียกว่าเกือบจะเป็นการล้มละลาย
อืม
นะฮะผมเองก็จำได้
ตอนช่วงช่วงนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบห้าฮะประมาณสิบห้า
สิบห้าครับ
อ่าตอนนั้นก็ไปไปออกค่ายลูกเสือที่โรงเรียนที่เขาจัดไปนะครับแล้วเราก็
ครับ
สามวันสองคืนที่เราอยู่ในค่ายลูกเสือเราก็กลับบ้านแต่ว่าช่วงที่มาที่โรงเรียนเนี่ยแปลกใจครับมารอ ไม่มีใครมารับ
อืมทุกทีจะมีคนมารับ
จะมีคนมารับคือเขาก็รู้กันแล้วแหละว่าเรากลับมาวันนี้เราก็ต้องมีรถมารับเรา
ครับ
แต่ปรากฏว่าไปไปมาๆมีรถของน้าชายมารับ
ครับ
มารับไปแล้วก็ไปอยู่บ้านน้าชาย สามสี่ วัน
ครับ
โดยที่ไม่เจอคุณพ่อคุณแม่เลยความเป็นเด็กเราก็สงสัยก็พยายามจะถามเขาก็ไม่บอกนะ
ครับ
เขาความเป็นความที่เป็นห่วง แต่ก็วันหนึ่งเขาก็คุณแม่ก็มารับ
ครับ
สิ่งที่เราพบก็คือเราไม่ได้กลับบ้านแล้ว เราต้องไปอยู่บ้านใหม่ซึ่งเป็นห้องแถวเล็กๆนะฮะ
อืม ครับ จะวันนั้นเนี่ยไม่ได้ย้อนกลับไปที่บ้านหลังที่เคยอยู่เลย
ใช่ ใช่ครับ
ทันทีที่มีรถมารับปั๊บไปที่ที่ใหม่เลย
ไปที่ใหม่เลย
บ้านหลังนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ได้กลับไปเลยในช่วงนั้น
ไม่ได้กลับไปอีกเลย นะครับคือเราก็พอจะรู้แล้วแหละว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าเราไม่ไม่รู้ต้นต้นสายปลายเหตุ
อืม ครับ ครับ
กลับไปอยู่ซึ่งเป็นเป็นห้องแถวเล็กๆนะฮะย้ายไปอยู่ทางด้าน ทางแถวพุทธทุ่งครุนะครับ
ครับ
ก็ก็สงสัยเสื้อผ้ากองเต็มเลยครับ
อืม
เท่ากับว่าเขาขนมาไว้ให้ก็เหมือนกับเหมือนกับต้องย้ายฉุกเฉินย้ายหนีอะไรบางอย่าง
เขาขนมาไว้ให้ ครับ
แล้วก็ไม่เจอคุณพ่ออีกเลย
ครับ
คือช่วงนั้นผมสับสนค่อนข้างพอสมควร
เกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่บอก
เขาก็ไม่บอกแล้วก็มาค่อยๆรู้ทีหลังจากญาติพี่น้องนั่นแหละครับว่า
ครับ
กิจการที่ทำอยู่เกิดปัญหานะมีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ครับ
ที่ไม่สามารถจะเคลียร์ได้
อืม
นะฮะก็จำเป็นต้องแยกย้ายกันไป
อืม
ครอบครัวก็เกิดความแตกแยก
คำว่าแยกย้ายกันไปเนี่ยหมายถึงว่าเอ่อคุณพ่อคุณแม่อยู่ทางหนึ่งคุณลูก
ครับ
แปดคนพี่น้อง
กระจัดกระจายหมดเลยครับคุณ
ไปไปฝากญาติคนนู้นฝากญาติคนนี้
ส่วนใหญ่พี่น้องส่วนใหญ่จะโตหมดแล้วโตหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือผมกับพี่ชาย
โตหมดแล้ว คนติดกัน
อีกอีกคนติดกันนะที่ยังเรียนหนังสืออยู่
ครับ
นะก็ต่างคนต่างไป
ครับ
คือจริงๆแล้วเล่านิดนึงอีกนิดนึงคือ คุณแม่เนี่ยจริงๆเป็นเป็นภรรยาคนที่สองของคุณพ่อนะฮะพี่น้องหกคนก็เป็นของภรรยาหลวงของภรรยาคนแรกนะครับ
ครับ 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 ครับ
ส่วนของผมนี่ก็เป็นภรรยาคนที่สอง
ครับ
ก็ก็คุณแม่ก็เอาพี่ชายมาสองคน
อ่า
ก็ช่วงนั้นสับสนมากนะว่าเราไปไหนเราเราทำไมต้องมีชีวิตแบบนี้
ครับ
จากที่เคยสุขสบายรถก็ไม่มี
ครับ
ทุกอย่างไม่มีหมดแล้วนะครับแล้วก็มาอยู่กับห้องแถวเล็กๆกับการโยกย้ายอาชีพบางอาชีพมามาทำเล็กๆแค่นั้นเองครับ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเราเป็นอะไร
ตอนแต่ตอนนั้นก็คงยังเรียนหนังสืออยู่
ยังเรียนหนังสืออยู่
ครับ
นะฮะแต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรมากก็มีหน้าที่ต้องทำอะไรก็ทำไป
ครับ
นะฮะจากที่ซักผ้าเองไม่เคยเป็นก็ต้องเป็น
อืม
ต้องล้างถ้วยล้างชาม
ชีวิตที่กึ่งกึ่งคุณหนูเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว
ครับเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปในช่วงระยะเวลาไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
นะก็มีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วงนั้นปัญหาก็เยอะพี่ชายเรียนจบปวช ปวสแล้วนะฮะก็หันหน้าเข้าหาหลักทางพุทธศาสนาท่านก็ไปบวช
อืม
จนปัจจุบันนี้ท่านก็ยังอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โฮ
นะฮะผมก็อยู่กับคุณแม่มาโดยตลอด
ครับ
จริงๆก็มีความคิดเหมือนกันว่ามีโอกาสก็คงจะบวชแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นคิดว่าคงไม่มีใครอยู่กับคุณแม่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
นะฮะเราก็เลยต้องต้องเรียนหนังสือต่อ
ครับ
โชคดีครับจบมัธยมหกเนี่ยก็สอบเอนทรานซ์ติดติดนะแล้วก็ติดคณะสังคมศาสตร์
ครับ
วิชาเอกประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ครับ
คือถ้าสอบไม่ติดเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เรียนไหม
อะฮะ
นะอาจจะต้องไปเรียนรามคำแหงหรืออาจจะต้องไปหางานทำด้วย
ครับ
นะครับแต่ช่วงที่สอบติดเข้าไปก็เลยได้เรียนหนังสืออีก
ครับ
ได้เรียนหนังสือแต่ว่าคือจะบอกอาจารย์ตรงๆเลยว่าชีวิตตอนชีวิตตอนนั้นเหมือนไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความใฝ่ฝันอะไรครับแค่ว่าเราใช้ชีวิตผ่านๆไปให้ได้
ครับ
ก็เลยต้องไปเรียนเรียนหนังสือก็เรียนบ้างทำกิจกรรมบ้างนะครับมีความสุขอยู่กับการเรียนในระยะหนึ่ง
โดยที่ยังอาศัยอยู่กับ
อยู่กับคุณแม่อยู่
คุณแม่ ครับ
ครับคุณแม่ก็เป็นไอดอลส่วนตัวเลยนะครับเพราะคุณแม่เป็นนักสู้
ครับ ครับ
เป็นคนเป็นผู้หญิงที่ต้องบอกว่าสู้จริงๆถึงแม้จะประสบปัญหาชีวิตมามากนะครับท่านก็ยังคงทำงาน
อืม ครับ
ด้วยความมุ่งมั่นตลอดเวลาจนกระทั่งท่านก็ทำงานสะสมเงินทองได้ได้ก้อนหนึ่งท่านก็มาซื้อที่
ครับ
เล็กๆนะฮะซื้อที่เล็กๆตรงย่านบางบอนนะครับแล้วก็มาปลูกบ้าน
ครับ
ก็เริ่มเริ่มจะดีขึ้นอีก
แปลว่าคุณแม่นี่ขยันมากนะ
ขยันมาก
ครับ
เป็นคนขยันมากคือทำงานท่านไม่เคยมีวันหยุด
ครับๆ
นะฮะแล้วก็เป็นเป็นนักสู้จริง
แล้วก็เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ
ๆครับ
ครับ
เก็บหอมรอมริบแล้วก็เราก็มาซื้อที่ได้อีกอีกแปลงหนึ่งนะฮะที่ประมาณร้อยตารางวาซึ่งตอนนั้นอยู่ค่อนข้างลึกนะฮะแต่ว่าเราก็คือคือว่าเป็นทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวที่คุณแม่สร้างไว้
ครับๆ ช่วงที่อยู่กับคุณแม่ ที่คุณแม่ทำงานเก็บสตางค์ คุณแม่ทำ เอ่อ ประกอบอาชีพอะไรครับ ในช่วงที่เรากำลังเรียน
ก็เป็นปั๊มปั๊มหลอดยาหอมปั๊มอลูมิเนียมนะฮะเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่าเราก็มีเจ้าประจำที่เราส่งกันอยู่นะฮะเป็นเป็นกิจการที่เรามีซัพพลายเออร์ประจำสม่ำเสมอซึ่งท่านก็เมตตานะครับให้เรามีกิจการทำ
หลายอย่าง อ๋อ ครับ ครับๆ อา
นะฮะแต่ช่วงชีวิตนั้นไม่เจอคุณพ่อเลย
กี่ปีครับ?
ก็นับได้เกือบสิบปี
แปลว่ามาอยู่กับแม่แล้วไม่เจอคุณพ่ออีกเลย
ครับ ไม่เจอคุณพ่ออีกเลย
เกือบสิบปี
เกือบสิบปีจบปริญญาตรี
ครับ
นะฮะจากมสวประสานมิตรช่วงเรียนนี่ก็ลุ่มๆดอนๆครับอาจารย์
ครับ
ทำกิจกรรมบ้างไปทำงานพิเศษบ้างอะไรบ้าง
โดยที่คุณแม่ก็มีกิจการปั๊มอลูมิเนียมที่เป็นหลอดยาหอมเนี่ย
ครับ ครับผม
ส่งเสียเราดูแลเรามา
ดูแลเรามาตลอด
จนกระทั่งเราจบปริญญาตรีที่มสวประสานมิตรจบมาทางด้านสาขา
จบปริญญา ใช่ครับ สาขาวิชาเอกประวัติศาสตร์
เอกประวัติศาสตร์ด้วย
คณะสังคมศาสตร์
ครับเป็นคนชอบภาษา
ซึ่ง คือจริงๆชอบ
ครับ
จริงๆเป็นคนชอบประวัติศาสตร์แต่มองไม่ออกว่าจบออกมาแล้วจะไปทำอะไร
ครับผม
ตอนนั้นคิดไม่ออกจริงๆครับรู้แต่ว่าเอาเรียนให้จบก่อน
ครับ
ช่วงที่เรียนเนี่ยก็ก็ไปศึกษาพวกเกี่ยวกับทางด้านการตลาดวิชาการขายบ้างอะไรบ้างก็คิดว่าเอาคงต้องเป็นแนวนี้แหละชีวิตเรา
ครับ ครับ
นะครับก็จบออกมาก็มีความสุขอยู่ดี
ครับ
นะฮะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตในช่วงที่ เหมือนกับว่าเราเริ่มบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
เรื่องราวของพี่วิทย์เนี่ยชีวิตก็ดำเนินมาถึงจุดที่เรียกว่าน่าจะมีความลงตัวแล้วนะครับเพราะว่าเรียนจนจบปริญญาตรีจากมสวประสานมิตรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่เรียนจบแล้วชีวิตของพี่วิทย์จะเป็นอย่างไรต่อไปตอนนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์น้ำหอม Giffarine Signature Must Have เพิ่มความหอมสดชื่นและความมั่นใจให้กับคุณตลอดทั้งวันครับ